ต้องเก็บตัวอยู่กับตัวเองถึง สาม ปี ล่าสุดปูไปรยา เผยเรื่องราวชีวิตในอดีตที่ทำให้คิดอยากออกวงการ นักแสดงระดับอินเตอร์ปูไปรยาสวนดอกไม้ลุกเบิก ล่าสุดออกมาเผยเรื่องราวชีวิตในอดีต พูดคุยกับพิธีกรดัง วูดดี้ วุฒิธร มิลินทจินดา ว่าเธอที่เคยวิ่งหนีออกจากวงการและครอบครัว เพราะคำว่าเป็นของเล่นไฮโซ ไม่สวย ตัวไม่ขาว จนถึงขั้นที่อยากจะจบชีวิต ต้องเก็บตัวอยู่กับตัวเองถึง สาม ปี แต่ก็สามารถก้าวผ่านจุดนั้นมาได้ เป็นบทเรียนชีวิต เลือกที่จะรักตัวเอง เป็นคนใหม่ที่แกร่งขึ้นกว่าเดิม โดยไม่ยึดติดกับอะไร เรื่องหนักที่สุดในชีวิต อยากจบชีวิต ปูเคยคิดสั้น แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาว่าปู แล้วเขาทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใน ไอ จี ปูเลยโทรไปร้องไห้ บอกคุณทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง คุณรู้จักฉันหรอ คุณรู้ไหมว่าคุณทำฉันไม่ไหว แล้วก็กรี๊ด เพื่อนคว้าโทรศัพท์แล้วบอกว่า no เธอโทรหาคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ แล้วปูก็กรี๊ด นอนร้องไห้อยู่กับพื้นห้องน้ำ น่าจะเป็นสิบกว่าชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นเป็นแค่จุดเริ่มต้นของสงครามจิตวิทยา และสมองที่จะเกิดขึ้นที่โฆษณาหายหมด งานหายหมด ทุกอย่างที่ยึดติดว่าเป็นตัวตนปู ว่าถ้ามีสิ่งนี้ทำให้ปูมีค่าหายไปหมดเลย แต่มันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นเลย คุณได้อะไร ได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วตอนนี้จะชอบไม่ชอบก็ไม่ใช่ปัญหาของเรา ปูออกจากตำแหน่งแล้ว มันเป็นส่วนสำคัญของปูเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วบางครั้งชีวิตมันก็เหมือนหนังสือบทนี้ มันจบแล้ว คนที่คุณเป็นในช่วงเวลานั้นมันจบแล้ว คนนั้นควรจะจากไปเพื่อคนใหม่เกิดขึ้นและแกร่งกว่าเดิม